ถ้าคนแบกรักก็หนูไม่ได้ร้องนะแล้วพ่อแขกมาร้องกับหนูหน่อย เอ้าไม่เป็นไรถ้าพ่อแขกไม่ร้องกับหนูไม่เป็นไรหนูไปจูงครูนิวมาก่อน มาครูนิวถึงตาครูได้เฉิดฉายแล้วไป ครูนิว อ้าว โหมาทำอย่างนี้ได้ไงครูมันจะฉีกหน้าหนู มันจะเกินไป วันนี้หนูจะหักค่าตัวครู เฮ้ยหนูหยอก หยอกเล่นจ้า โอกาสหน้าพบกันใหม่นะจ๊ะดำเนินสะดวกหนูขอถ่ายรูปสักรูปได้ไหมจ๊ะ แม่แม่ชูมือให้หนูหน่อยชูมือเป็นรูปรวงข้าวให้หน่อยอ๋องงเลยหยอกหยอกนะหยอก ขออันนี้ก็ได้ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ I love you เหรอคะ พ่อแขกจ๋ามาถ่ายรูปหนูหน่อยจ้า ครูนงครูนิวอ่ะแอคนั่งอยู่ ครูนิวบอกว่าเจ็บขาเดินไม่ได้ ถ้าพรุ่งนี้หนูเห็นเดินแอคอยู่ที่โรงเรียนนะ หยอกรักหลอกจึงหยอกเล่น เดี๋ยวครูมาขี่หลังหนูได้เจ็บวันนี้ถ้าครูนิวไม่ออกมาหนูจะไม่กลับบ้าน หนูอะจริงจังมากเลย น่า เสียงปรบมือให้อาจารย์นิวหน่อยจ้า อุ้ย มองหน้าอะไรอย่างนั้นล่ะคะ
น่ารัก
พูดอะไรกันหน่อยไหมจ้า ถ่ายรูปด้วยกันหน่อยนะคะโอ้ยแม่
โดนแล้วคุณครู
นับ 1 2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะเมื่อกี้คุณนิวนั่งอยู่ข้างๆบอกว่าหาเรื่องให้ตลอด หางานให้เสมอ
ใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไร ยังติดตาทั้งยังตรึงใจกับคู่เราเคยรักใครแสนสาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจ
น่ารัก
จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาทั้งยังตรึงใจกับคู่เราเคยรักใครแสนสาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจ จะหลับตา
น่ารักนะคะ
ใจยัง อาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาทั้งยังตรึงใจ กับคู่เราเคยรักใครแสนสาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์